มานี่เลย ยังอีก มาเลยมานี่ อย่า จะไปทำอะไรบันได มาเลยมานี่มา นะ เถียงอีกแล้วมาเลย ทำไมอ่ะทำไม ก็พ่อไม่ให้ขึ้นบันไดอ่ะเอิร์ธมานี่เลยมา ไม่ให้ไป นะ มีอะไร มาหาพ่อ
มาพ่อเรียกแล้วเร็ว
เผลอไม่ได้เผลอจะไปบันได
ๆมาเร็วๆเดี๋ยวแม่ช่วยไม่ได้เดี๋ยวพ่อตีนะ ตีได้ไง ทำอะไร พ่อตีนะบอกก่อนนะ
น้องเอิร์ธ น้องเอิร์ธครับ
เดี๋ยวไงหลัง
น้องเอิร์ธครับ นะ มาเร็วๆมาหาพ่อเร็ว มาเร็ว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 